มากันแล้วค่ะ ฮาร์เล่ค่ะ หลากหลายก๊วนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพวกเขานะคะ ว่ามาจากไหนกันบ้าง
ชวนเพื่อนมาขี่ฮาร์เลย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยต้องขอสวัสดีเป็นนักมวยเลยนะคะ สวัสดีค่ะอู้โบกไม้โบกมือหน่อย สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ต้า วันนี้จะมาทำอะไรที่สตูดิโอเนชั่นเนี่ย
มาเยี่ยมพี่นันนี่แหละครับ
อ๋อ มาเยี่ยมแล้วต้องพาเพื่อนมาข่มขู่พี่อะไรขนาดนี้ด้วย
มาโชว์งานศิลปะนะครับใน
อ๋อ
การ paint มอเตอร์ไซค์
ค่ะ อ๋อ
ครับ
มากันหลายกลุ่มมากแล้วก็นี่คันนี้ของต้าเอง
ครับแล้วก็ ใช่ครับผม
นะคะ
ฮะ
นี่ฝีมือ paint เองเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่
วันนี้พาพี่น้องมาหลายคน
ครับ
ไปแนะนำตัวกันรู้จักดีกว่า คนไหนคนไหนยังไงบ้างเอาพาไปเอาพี่ใกล้ๆก่อนไหม
ครับผม ครับ
สวัสดีอีกทีนึงค่ะพี่ โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้มาจากก๊วนไหนเอ่ย
นี่คอมมานเดอร์ซิตี้ครับพอดีพี่แต้มไม่ว่างวันนี้ก็ได้ผมมาเป็นตัวแทนหน่อยนะรถคันนี้เป็นเศษเป็น
อ๋อ อ๋อ
Big Dog Chopper
ค่ะ
ครับ117 cubic เป็นความแรงถ้าเทียบเป็นไทยก็
อ๋อ
2,000 ซีซีครับผมมีคันเดียวในประเทศไทยมั้ง
โอ้โห คันเดียวในประเทศไทยเลยโอ้โหพี่
ครับผม
ขอจับหน่อยนะ ขอสัมผัสหน่อย
ได้เลยครับตามสบายเลยครับ
โอ้โห อ้อนอ้อนอ้อนนี่
น่าครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยครับพี่วันนี้มาเที่ยวกันคนนี้บ้างพี่คนนี้เช็ดเหงื่อแล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ครับผม
ทำไมพี่ร้อนขนาดนั้นคะ
ผมคนขี้ร้อนครับ
อ๋อขี้ร้อนนะคะอ๋อพี่ใส่มาตั้ง8ชั้นเนี่ยนะ
ครับผม
ยังไงเนี่ยทำไมหมวกน่ารักน่ารักนี่ก๊วนไหนเนี่ย
ผมไลฟ์มิวสิกเล็กคาราบาวครับ
อ๋อเป็นตัวแทนพี่เล็ก
ครับผม ครับผม
อ๋อแล้วเราเป็นพี่อะไร
ผมรองประธานกลุ่มครับ
ลงมาทันกลุ่มเลยนะคะโอ้โห
ครับผม
นี่ถือว่าให้เกียรติรายการมากที่มาเองเลย
ครับผม ครับผม
ค่ะ อันนี้มีโลโก้ของก๊วนเราด้วยอ๋อเล็กคาราบาวนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
โอ้โห ท่าทางจะเหนื่อยมาก นี่ <laughs> พี่มูลค่าประมาณเท่าไหร่อะ
ตัวนี้ถ้าป้ายแดงเลยนะครับอยู่ประมาณ1.4 ล้าน
1.4 ล้าน แล้วพี่ป้ายอะไรแล้วเนี่ย
ป้ายดำนะครับ
ฮะ ป้ายดำ ประมาณเท่าไหร่อะ8 ล้าน
900,000ครับ
อ๋อค่ะเอาอย่าเพิ่งเล่นแชร์กัน อ้าวพี่ โอ้โห หน้าตาคุ้นมากเลยเราเคยเจอกันแล้วนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ ไปเจอที่งานคุณเล็กคาราบาว
คุณเล็กคาราบาวครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ อ้าวมาคันนี้เลยใช่ไหม
ครับครับครับวันนี้
คันนี้มีความเด่น
มากันน้องๆเยอะ
ความพิเศษยังไงบ้าง
ก็เป็น limited ครับ
อ๋อเสน่ห์ของการขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เล่ย์อย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
มันก็ทำให้เรารู้สึกสบายผ่อนคลายฮะเวลาเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานอะไร
บิ๊กไบค์ ค่ะ ค่ะ คนนี้เลย อันนี้เขาบอกว่าสวัสดีค่ะ
ครับมาดามนัน
โอ้โห เขาบอกว่าคันนี้นี่สุดยอด
คันนี้ก็เก่าแก่ครับรับราชการเมื่อปี 2516 ครับ 26 พฤษภาแต่เดี๋ยวนี้ปลดประจำการแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ คือได้ถวายงานพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห
งานอารักขาครับ
งานอารักขาเลยนำขบวนอะไรเงี้ยเหรอคะโอ้โห
ใช่ครับใช่
กี่ปีมาแล้วนะคะ
ปี 2516 ครับ
16 ถึงตอนนี้ก็โอ้โหลองลบคูณหาร
ครับ Electra Glide 1972 ครับโมเดล
อ๋อค่ะดูเท่มากเลยนะคะ
ครับอนุรักษ์ของเก่าไว้ครับ
ดั้งเดิม ค่ะเครื่องแรงไหมพี่
1,200 ซีซีครับ
1,100 อ๋อ
เป็น shovel head เป็นเสื้อเหล็กอะครับ
ค่ะแล้วต้องมาปรับแต่งเยอะไหม
ใช่ก็ต้องดูแลเก็บเข้าสู่สภาพเดิมครับ
โอ้โห ค่ะ รักไหมคันนี้
ก็
ที่สุดไหม
ใช่ใช่ต้องเก็บไว้
โอ้โหค่ะ
ของหายากครับ
ค่ะกลุ่มไหน
อ่ากลุ่มไดโนเสาร์ครับ
มีบอก อ๋ออุ๊ย
ไดโนเสาร์
เหมือนเลยนะเหมือนรถ
เหมือนไดโนเสาร์ครับ
ตัวเขาเหรออันนี้เพื่อนพี่ว่ากันเองนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์
แต่ว่า ดึกดำบรรพ์จริงๆนะคะแต่เท่ไม่หยอกนะคะคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมดหรือยังหมดหรือยังหมดแล้วนะคะโอ้วันนี้ต้องขอบคุณมากเดี๋ยวเชิญขึ้นไปถ้าไม่รีบนะไปสตูดิโอข้างบนกันไปฟังเพื่อนร้องเพลงดูซิมจะเข้าท่าไหม
ดูมาดามสัมภาษณ์ว่าเป็นยังไง
ได้ต้า วันนี้เอาอะไรมาฝากพี่บ้าง ต้องให้ทวงต้องให้ทวง
มีเสื้อมาฝากพี่นันครับของ
เหรอ
เสื้อกลุ่มนะครับของ
โอ้ ใส่เลยเหรอ
Son of King ครับ Son of King
มา ใส่ให้เลยใส่ให้เลยดีกว่ามา ดูซิวันนี้ผู้ชายใส่เสื้อให้เว้ย <laughs> มีพยานเยอะเนี่ย
ครับ
บอกคนที่บ้านนะไม่เกี่ยวนี่คือการถ่ายทำนะ
ไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
โชว์หลังหน่อย
เป็นไงบ้างล่ะ
สุดยอดสุดยอดครับ
เป็นไง สวยไหมเท่ไหม
แน่นอนแน่นอน
เอาละร้อนแล้วเดี๋ยวมาดามเป็นลม ขึ้นไปข้างบนดีกว่าวันนี้เราจะร้องเพลงให้ฟังด้วย
เชิญครับพี่น้อง
นะคะ ไปข้างบนดีกว่าค่ะ
คือหน้าที่เรา มารวมพลังให้ความสุขกับเขาเพราะหัวใจเรา มัน Happy Birthday มาจับมือกันไว้
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้นี่วงอะไรคะเนี่ย
Present ครับ
Present Band ครับผม
Present Band เพิ่งตกลงกันเมื่อกี้ว่าชื่อวงอะไรใช่ไหมคะ <laughs> ตึงด้วยตึงโป๊ด้วยต้าแนะนำหน่อยนี่คือวงของต้า
ครับผม
ยังไงใครชื่ออะไรทำตำแหน่งอะไรคุณหมีนะคะ
คุณหมีครับ คุณหมีเบสครับแล้วก็เด่น
เป็น
ธีรพงศ์
ค่ะ
กีตาร์โซโล่ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวรักวงนะกีตาร์โอเค
อ่า อ่า
แล้วก็หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งครับ
หนึ่งตื่นยังครับเนี่ยตื่นยังตื่นแล้วนะโอเค
กลอง
ยังไม่ได้นอนเลยครับ
ยังไม่ <laughs> ตื่นเต้นมากมารายการใช่ไหมคะอันนี้เป็นวงต้องเรียกว่าเฉพาะกิจไหมที่มาร่วมกับคุณต้าเนี่ย ได้ไหม
ประมาณนั้นแหละครับแต่จริงๆก็เคยผ่านการร่วมงานกันมาเรื่อย
ประมาณนั้นนะคะ อ๋อแต่นี่เป็นนักดนตรีมืออาชีพเลยคือเล่นมาทุกวงแล้วนะคะ
ๆครับ
ใช่ครับ
มีใครได้รางวัลอะไรนะของปราดมิวสิกอะรางวัลอะไรนะ
ผมครับผม
ชื่อรางวัลอะไรนะครับ
โอเวอร์ไดครับโอได
โอเวอร์ไดนะคะโอ้โหได้หลายรางวัลกันมากช้างมิวสิกอวอร์ดมีไหม
อ่า <laughs>
อันนี้ครับผม
เดี๋ยววันนี้ นี่สิงโตมิวสิกอวอร์ดกันเนี่ย
สิงโตลีโอ
วันนี้นะคะจะมาร้องเพลงให้เราฟังด้วยนี่เคยฟังคุณต้าร้องเพลงไหมเคยไหมเคยห้ามเพื่อนไหมว่าอย่า
เคยทั้งฟังเพลงเคยทั้งขี่รถกันด้วยกัน
โอ้ นะคะคุณต้านี่จริงๆนี่แปลกมากนะเป็นคนที่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว paint เนี่ยเดี๋ยวขอยกตัวอย่างนี่
ฮะ ฮะ
อันนี้คือหมวกที่ต้า paint ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็ให้ทำให้พี่น้องในกลุ่ม
อ๋อ ค่ะ
ในที่ขับขี่ด้วยกันครับ
อ่ะช่วยกันถือหน่อยช่วยกันถือพี่ช่วยทำมาหากินนิดนึง
ฮะ
กีตาร์ด้วยกีตาร์ด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ฝีมือต้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือกีตาร์ที่ต้า paint
อ่า ใช่ครับ
ตกลงอาชีพเราอะไรแน่เนี่ย
ก็
จะเป็น biker หรือจะเป็น คน paint
<laughs> อะไรก็ได้ครับที่ได้ตังค์
นะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ให้คุณผู้ชมทางบ้านดูนะคะว่าฝีไม้ลายมือเป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่สำคัญที่เราไปกันมานะพี่ออสที่ไปพระบาทน้ำพุวัดพระบาทน้ำพุก็คือ paint ใช่หมวกให้คุณเล็กคาราบาวนะคะไปประมูลด้วยตอนนั้นมูลค่าเท่าไหร่นะที่ได้
ฮะ
60,000 กว่าบาทครับ
60,000นะคะโอ้
61,000
ประมาณนั้น
พี่โอประมูลไป
ใช่ครับ
พี่โอดิออรันโปรเจกต์นะคะโอ้โหแต่ว่าไม่ได้แค่นี้แต่งเพลงเองด้วย
ครับ ครับผม
นะคะเพลงอะไรคะเยอะแยะมากมายยัง
ฮะ ก็เยอะครับเยอะที่เขียนไว้ก็มีอยู่200กว่าเพลงที่ยังไม่จดลิขสิทธิ์ก็มีเยอะ
อ๋อ รู้สึกว่า
ครับ
มีคนไม่เชื่อถือนะ200 กว่าเพลงเหรอไปเปิดทำตามไหนคะใต้ดินใต้ถุนบ้านหรือยังไงคะ
ก็ ทำไว้เรื่อยๆครับพี่ทำไว้เรื่อยๆครับทำไว้เรื่อยๆแต่ยังไม่ได้ออกสักที
อ๋อค่ะ ทำทิ้งทำกว้างนะคะ
ยังเลยครับ ดังในใจตัวเอง
เพราะว่าบางเพลงนี่ก็มีคนแอบเอาไปใช้แล้วก็มี
ใช่ใช่ครับก็มีอยู่ตอนนี้ก็น่าจะมี2วงอยู่ครับที่
นะคะ อ๋อแต่ไม่เป็นไรเรามีพลังแต่งใหม่ได้นะคะวันนี้นอกจากเอาพวกพี่ๆเนี่ยมาโชว์รถมอเตอร์ไซค์
ครับผม ครับ
ให้เราได้เห็นแล้วว่ามีความ คลาสสิกยังไง
ครับ
เครื่องแรงยังไงสวยยังไงบ้างแล้วเนี่ยวันนี้จะมาร้องเพลงให้เราฟังด้วยนี่นั่นก็คือเพลง
ฮะ ครับ ครับผม ฮะ เพิ่งตั้งชื่อนะครับชื่อเพลงไออุ่นแล้วกันไออุ่นครับครับ
ไออุ่นนะคะเป็นเพลงออกอารมณ์แบบแม่ๆลูกๆอะไรป่ะ
ครับประมาณนั้นครับคือพอดี
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอามาเล่นนะครับเพลงนี้แต่ว่า
ตกลงตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยกลับไปก่อนไหม
บังเอิญที่ว่า ใกล้จะเข้าเดือนของวันแม่
อ๋อ
ครับก็เลยอยากเล่นเพลงนี้
ค่ะ
ครับก็เลย ทำดนตรีเรามีเวลาซ้อมมันกี่วันนะวันเดียวเอง
ที่หลังถ้าไม่ตั้งใจไม่ต้องมารายการพี่ก็ได้นะ
ประมาณหนึ่งวัน
คือให้มันตั้งใจสักอย่างได้ไหม
<laughs>
นะโอเคแต่ว่าเพลงนี้รู้สึกว่ามีความตั้งใจมากคิดอาจจะคิดได้คิดพล็อตคิดโครงคิดเนื้อเพลงได้แล้วแต่ว่า
ครับ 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 ครับผม
ลงตัวเมื่อวานนี้เองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟังกันสดๆตรงนี้นะคะจะเพราะขนาดไหนอันนี้ทุกคนตื่นกันแล้วนะคะ
ครับครับผม ครับ ครับ
เดี๋ยวเราเล่นดนตรี
ยังไม่นอน
<laughs> ที่จัดชุดใหญ่มามีกลองมีกลองมาพร้อมเบสกีตาร์
ครับ
นะคะมีกีตาร์โปร่งด้วย
ครับฮะ
จะร้องให้ฟังชื่อเพลงว่าไออุ่นนะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวพี่ๆทุกคนนะคะเรามาให้กำลังใจต้านะเดี๋ยวเรากระจายกำลังกันไปเราจะฟังเพลงนี้ด้วยกันนะคะแล้วก็เอาเป็นเพลงปิดเบรกเลยได้ไหม
ฮะ ฮะ ได้ครับได้ครับผม
ได้เนาะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะต้องกลับเนชั่นแล้ววันนี้จะอาศัยมอเตอร์ไซค์ใครไปดีเนี่ย
ครับ
เห็นไหมเห็นไหมพี่ออสอาสาแล้วนะคะ
ฮะ อาวุโสสุด
อ้าวจะบอกว่าเหมาะกับพี่เหรอ
<laughs>
เอางี้ดีกว่าไม่เสียเวลาเดี๋ยวต้าเนี่ยเล่นเพลงให้พี่ฟังแล้วเดี๋ยวพี่จะประเมินเนาะพวกเราประเมินเนาะให้กี่คะแนนแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเพลงนี้เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับวันแม่ค่ะวันนี้ฝากเวทีไว้กับต้าและวงพรีเซนต์ด้วยค่ะ
ฮะ โปรดเธอสายลม ช่วยพัดพา นำใจที่อ่อนล้า และท้อแท้ ฉันเปรียบดังน้องน้อยอยู่กลางสายลมที่ปรวนแปร คิดถึงคุณแม่เมื่อยามท้อใจ แม่อยู่บ้านเรา คงหนาวเหน็บ ลูกอยู่กรุงเทพก็เหน็บหนาว ได้เจอผู้คน หลากหลายร้อยพันเรื่องราว เมื่อยามที่เหงาลูกคิดถึงแม่ เมื่อสายลมหนาวพัดหวนมา ลูกสุดโหยหาไออุ่น จะสวมกอดหญิงใด ก็ไม่ซึ้งถึงอกละมุนความอบอุ่นที่แม่ให้ไม่เคยลืม
เมื่อสายลมหนาวพัดหวน มา ลูกสุดโหยหาไออุ่น จะสวมกอดหญิงใด ก็ไม่ซึ้งถึงอกละมุน ความอบอุ่นที่แม่ให้ ไม่เคยลื
ม อีกไม่นานนั้น คงได้ กลับ ลูกเฝ้าคอยนับ ปฏิทิน เมื่อคิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตาของลูกก็หลั่งรินไม่เคยชินชาสักที ที่ไกลแม่ เมื่อสายลมหนาวพัดหวนมา ลูกสุดโหยหาไออุ่น จะสวมกอดหญิงใด ก็ไม่ซึ้งถึงอกละมุน ความอบอุ่นที่แม่ให้ไม่เคยลืม ไม่เคยชินชาสักที ที่ไกลแม่ ไม่เคยชินชาสักที ที่ไกลแม่